ในประเทศญี่ปุ่นมีกฎหมายหลายประการที่มีอยู่เพื่อปกป้องคนในประเทศญี่ปุ่นอย่างมั่นใจ การเข้าใจระบบและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานเป็นสิ่งสำคัญ สำคัญสำหรับการทำงาน รวมถึง บัญชีธนาคาร วิธีการค้นหางาน และกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเงินเดือนและชั่วโมงทำงานในประเทศญี่ปุ่น บริษัทส่วนใหญ่จะจ่ายเงินเดือนโดยการฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารของพนักงาน นอกจากการรับเงินเดือน บัญชีธนาคารยังถูกใช้สำหรับการส่งเงินไปต่างประเทศหรือรับเงินจากต่างประเทศ เมื่อเปิดบัญชีธนาคาร คุณต้องยื่นคำขอเปิดบัญชีที่ธนาคาร เอกสารที่ต้องการเพื่อเปิดบัญชีธนาคารรวมถึง หนังสือเดินทาง บัตรประจำตัวที่อยู่ ตราส่วนตัว หรือแฮงโกะ บัตรประจำตัวพนักงาน หรือบัตรประจำตัวนักเรียน และอื่นๆ หลังจากที่ได้เปิดบัญชีธนาคาร หากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ สถานการณ์อยู่อาศัย ระยะเวลาการอยู่ หรือการจ้างงาน คุณต้องแจ้งให้ธนาคารทราบ หากคุณไม่ต้องการใช้บัญชีธนาคารต่อ เช่น เมื่อคุณออกจากประเทศญี่ปุ่น กรุณาทำตามขั้นตอนปิดบัญชีที่ธนาคาร การให้หรือการขายบัญชีธนาคาร การ์ดเงินสด หรือสมุดบัญชีให้ผู้อื่นเป็นการกระทำผิดกฎหมาย คุณต้องไม่ทำเช่นนี้เลย การรับหรือซื้อของเหล่านี้จากผู้อื่นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมีหน่วยงานราชการที่เรียกว่า Hello Work สำนักงานรักษาความมั่นคงในการจ้างงาน ที่ตั้งอยู่ในสถานที่ต่างๆ ในประเทศญี่ปุ่น ที่คุณสามารถค้นหางานได้ฟรี ที่ Hello Work ไม่เพียงแค่ช่วยคุณหางานเท่านั้น แต่ยังจะช่วยเสนองานและให้การช่วยเหลือในการค้นหางานฟรี บางสำนักงาน Hello Work มีล่ามและมีสำนักงาน Hello Work ที่คุณสามารถรับการปรึกษาทางโทรศัพท์ในภาษาต่างประเทศ คุณสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับการสนับสนุนจ้างคนงานคนต่างชาติได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุข แรงงานและสวัสดิการ ในการค้นหางาน อย่าลืมยืนยันว่างานที่คุณกำลังมองหาตรงกับสถานการณ์อยู่อาศัยของคุณ และตรงไปตามขอบเขตของการอนุญาตให้ทำกิจกรรมนอกเหนือจากความรับผิดชอบของคุณ เมื่อคุณได้งาน คุณจะทำสัญญากับบริษัท สัญญานี้เรียกว่าสัญญาแรงงาน เมื่อถูกเรียกว่าสัญญาจ้างงาน มีรูปแบบการจ้างงานที่หลากหลาย ประเภทของการจ้างงานถูกกำหนดโดยสัญญา พนักงานประจำ ทำงานเต็มเวลาในบริษัทเดียวกัน พนักงานส่งเสริม สัญญากับบริษัทส่งมอบและทำงานสำหรับบริษัทต่างๆ เงินเดือนจะถูกจ่ายโดยบริษัทส่งมอบ พนักงานรายวัน รายเดือน สัญญาระบุระยะเวลาการจ้างงาน ทุกรายการสัญญามีระยะเวลาไม่เกิน สาม ปี พนักงานที่ทำงานพาร์ทไทม์ ทำงานน้อยกว่าเวลาปกติของพนักงานประจำ การจ้างเหมาและการทำสัญญาภายนอก ไม่ใช่พนักงานของบริษัท ทำงานในงานที่บริษัทจ้างเหมา เงินที่ได้รับจากบริษัทไม่ใช่เงินเดือน แต่เป็นการจ่ายเงินสำหรับงานที่ทำ
กฎหมายที่คุ้มครองพนักงานด้านการได้รับค่าจ้างจะไม่ถูกนำมาใช้
เมื่อทำสัญญาจ้างงาน บริษัทต้องสื่อสารกฎระเบียบการทำงานกับลูกจ้าง ตรวจสอบว่าข้อมูลต่อไปนี้มีอยู่ในเอกสารสัญญาหรือไม่ ระยะเวลาของสัญญา ว่าคุณสามารถทำสัญญาใหม่หลังจากสิ้นสุดสัญญาปัจจุบันได้หรือไม่ สถานที่และงานที่คุณจะทำ เวลาทำงานของคุณรวมถึงเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดการทำงานและวันหยุด จำนวนเงินเดือน กำหนดการจ่ายเงินเดือนและวิธีการจ่ายเงิน เวลาและวิธีที่สามารถสิ้นสุดสัญญาจ้าง มีบางสิ่งที่ไม่ควรรวมในสัญญาจ้างงาน ตรวจสอบว่าข้อตกลงต่อไปนี้ไม่ได้รับการรวมในเอกสารสัญญา จำนวนเงินที่คุณต้องจ่ายหากทำผิดพลาด หรือเลี่ยงจากข้อตกลงในสัญญา บริษัทที่ให้คุณยืมเงินและหักมันมาจากเงินเดือนของคุณทุกเดือน บริษัทหักเงินจากเงินเดือนของคุณ เพื่อค่าที่พักหรือการเดินทางโดยไม่ได้ปรึกษาคุณ หลังจากที่ทำสัญญาแล้ว หากคุณค้นพบว่างานแตกต่างจากที่ได้ตกลงในสัญญา คุณมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกสัญญา หากคุณพบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ กรุณาปรึกษาที่สำนักงานมาตรฐานแรงงานในจังหวัดที่คุณพำนัก หรือมุมคำปรึกษาสำหรับลูกจ้างต่างชาติ ในประเทศญี่ปุ่นค่าจ้างขั้นต่ำถูกกำหนดโดยกฎหมาย ห้าสิบสาม จำนวนเงินเดือนต้องมีอย่างน้อยเท่าหรือสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ หากจำนวนเงินเดือนที่ได้รับต่ำกว่าหรือค่าจ้างขั้นต่ำ คุณสามารถเรียกร้องจำนวนที่ขาดหายได้ในภายหลังได้ ค่าจ้างขั้นต่ำมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับจังหวัดและลักษณะงาน คุณสามารถตรวจสอบค่าจ้างขั้นต่ำได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุข แรงงานและสวัสดิการสังคม เมื่อเริ่มงาน คุณควรยืนยันว่าเงินเดือนของคุณตรงตามหรือสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ โดยทั่วไปเงินเดือนจะไม่ถูกจ่ายในระหว่างเวลาช่วงที่คุณไม่ทำงาน อย่างไรก็ตาม หากคุณต้องลางานเนื่องจากสถานการณ์ของบริษัท บริษัทต้องจ่ายคุณจำนวนเงินที่เทียบเท่าหรืออย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ยสำหรับช่วงเวลานั้นๆ นี้เรียกว่าค่าชดเชยลางานชั่วคราว มีกฎระเบียบเกี่ยวกับวิธีการจ่ายเงินเดือน มีกฎระเบียบเกี่ยวกับวิธีการจ่ายเงินเดือนด้วย เงินเดือนต้องจ่ายด้วยเงิน เงินเดือนต้องจ่ายโดยตรงถึงพนักงาน บริษัทไม่ได้รับอนุญาตให้หักเงินเดือนโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างไรก็ตาม การหักเงินเพื่อภาษี ประกันสุขภาพ และประกันอื่นๆ นั้นได้รับอนุญาตตามกฎหมาย โดยทั่วไปการหักเงินนี้จะถูกหักออกจากเงินเดือน เงินเดือนต้องจ่ายอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อเดือน อย่างเป็นระยะเวลาที่ประจำ หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับค่าจ้างขั้นต่ำ หรือวิธีการจ่ายเงินเดือน กรุณาปรึกษาที่สำนักงานมาตรฐานแรงงานในจังหวัดที่คุณอยู่ หรือมุมคำปรึกษาสำหรับลูกจ้างต่างด้าว เวลาทำงานไม่ควรเกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน และ สี่สิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์ บริษัทต้องให้พักผ่อนในระหว่างเวลาทำงาน ควรมีเวลาพักผ่อนอย่างน้อย สี่สิบห้า นาที สำหรับผู้ทำงานมากกว่า หก ชั่วโมงต่อวัน และอย่างน้อย หกสิบ นาที สำหรับผู้ทำงานมากกว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน บริษัทต้องได้วันหยุด วันหยุดควรมีอย่างน้อย หนึ่ง วันต่ออาทิตย์ หรือ สี่ วันในระยะเวลา สี่ สัปดาห์ มีวันหยุดประจำที่ได้รับเงินเดือน คุณสามารถใช้วันหยุดเหล่านี้และยังได้รับเงินเดือนต่อไป เพื่อมีให้สิทธิ์ คุณต้องทำงานอย่างต่อเนื่องในบริษัทเดียวกันเป็นเวลา หก เดือน และคุณต้องไปทำงานในอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันทำงานที่กำหนด การทำงานมากกว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน ถูกเรียกว่าเวลาทำงานเกินนอกเหนือเวลาปกติ นอกจากนี้มันยังเป็นที่รู้จักกันซึ่งเรียกว่า โอเวอร์ไทม์ การทำงานในวันหยุดที่บริษัทต้องให้เรียกว่างานในวันหยุด บริษัทต้องกำหนดกฎระเบียบกับพนักงานเกี่ยวกับขีดจำกัดของการทำงานนอกเวลาและงานในวันหยุด บริษัทต้องจ่ายค่าจ้างที่สูงกว่าปกติสำหรับการทำงานนอกเหนือเวลาและงานในวันหยุด ค่าจ้างทำงานนอกเวลาโดยทั่วไปจะมีค่าสูงกว่าปกติอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า ค่าจ้างงานในวันหยุดโดยทั่วไปจะมีค่าสูงกว่าปกติอย่างน้อย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า การทำงานในช่วงเวลากลางคืนระหว่าง สิบโมงคืน ถึง ห้าโมงเช้า โดยทั่วไปจะได้รับค่าจ้างที่สูงกว่าปกติอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า การทำงานล่วงเวลาในช่วงเวลากลางคืนระหว่าง สิบโมงคืน ถึง ห้าโมงเช้า โดยทั่วไปจะได้รับค่าจ้างที่สูงปกติอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า รวมของการทำงานนอกเวลาและงานในวันหยุดต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อเดือน การทำงานนอกเวลาตลอดปีต้องไม่เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมง มีการลาพักผ่อนพิเศษสำหรับการคลอดลูกและการเลี้ยงลูก
ทำงานในงานที่บริษัทจ้างเหมา จ้างเหมา
มีกำหนดการยื่นคำขอเฉพาะเพื่อนำมาปรึกษากับบริษัทเท่าที่คุณทราบว่าคุณต้องการลาออกไป การลาคลอดและการลากิจกรรมรับผิดชอบต่อลูก การลาคลอดที่สามารถใช้ได้กับผู้หญิงที่ทำงานในบริษัทก่อนที่เด็กจะเกิดและการลากิจกรรมรับผิดชอบต่อลูกที่ต้องใช้หลังจากที่เด็กเกิดแล้ว การลาคลอดสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ หก สัปดาห์ก่อนวันที่คาดว่าเด็กจะเกิด หลังจากที่เด็กเกิดแล้ว คุณต้องลาอย่างน้อย แปด สัปดาห์ อย่างไรก็ตาม หากผ่านไปมากกว่า หก สัปดาห์ ตั้งแต่วันที่เด็กเกิดแล้ว และมารดาต้องทำงาน เธอสามารถทำงานได้ในงานที่ได้รับการอนุมัติจากแพทย์ ระหว่างการลา คุณจะไม่ได้รับเงินเดือน แต่คุณสามารถได้รับค่าคลอดจากประกันสุขภาพ การลากิจกรรมดูแลลูกน้อย เป็นการลาที่ทั้งพ่อและแม่สามารถใช้เพื่อดูแลลูกของพวกเขา คุณสามารถใช้เวลาการลานี้จนถึงวันที่ลูกของคุณมีอายุหนึ่งปี คุณสามารถแบ่งการลานี้เป็นสองช่วงเวลาได้ มีการลาดูแลลูกหลังเกิดทางด้านพ่อแม่เรียกว่าการลาช่วยเหลือบิดา ที่อนุญาตให้พ่อสามารถลาได้ถึง สี่ สัปดาห์ ภายใน แปด สัปดาห์หลังจากเด็กเกิด การลานี้สามารถแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลาได้ ระหว่างการลา คุณจะไม่ได้รับเงินเดือน แต่หากคุณทำงานมากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และลงทะเบียนเข้าร่วมประกันการจ้างงาน คุณสามารถรับสวัสดิการ การลาดูแลลูกจากประกันการจ้างงานได้
การเข้าใจกฎระเบียบเหล่านี้และการทำงานเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องตัวเองด้วย คนที่กำลังทำงานควรมีนิสัยในการตรวจสอบกฎข้อบังคับเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลง